รอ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 อย่างผมแล้วใครจะทนไหวเล่า หน้าตาดูดีขนาดนี้ใครๆก็เรียกไอ้หล่อเหลา ตึงตึงปะตึงตึงตึงปะตึงตึงปะสาวใดสบตาต้องกรี๊ด ใครเจอก็อยากใกล้ชิดอะนะ
มาเด้อนางรับบุญบังไฟเด้อ เฮ้อเฮ้อเฮ้อเฮ้ยเฮ้ยเฮ้อ เจ้าพี่น้องเจ้า พาพี่น้องฟอดมวนมวนน้ำกันได้รอบนี้ค่ะ